สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินจะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง วิ่งรูด สาม กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สอง แปด สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม นะครับผม สอง เจ็ด นะครับผมเป็นล่างนะครับผมชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ แปด ศูนย์ เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ ห้า สาม เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับ ห้า สาม สาม ห้า นะครับผมตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม แล้วก็ เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม ตัวเกือบแตกนะครับผม แอดมินเจาะให้อยู่ที่ แปด สาม ห้า ผิด สลับตัวนะครับผม ออก ศูนย์ สาม ห้า ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สามนะครับผม สำหรับวันที่สามเลขในตารางนะครับผมจะมี แปด หนึ่ง สาม ห้า สอง เจ็ด นะครับผม จะให้เด่นอยู่ที่สองนะครับผม วิ่งรูดแปด กับสาม ชอบก็ค่อยตามนะผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับสองนะครับผม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหกกับสองเก้านะครับผม สำหรับแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ และก็แปดหกนะครับผม สำหรับสาม สามสอง สามสี่ สามหกกับสามเก้านะครับผม แล้วก็สามแปด สำหรับในชุดกันนะครับผม สองห้า แปดห้า แล้วก็สามเจ็ด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีสองสอง แปดแปด แล้วก็สามสาม สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผม คือเจ็ดหนึ่งห้านะครับผม ห้าแปดสี่ เก้าแปดหก ห้าสามสี่ แล้วก็สองแปดสาม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่สองวิ่งรูดแปดกับสามนะครับผมเม็ดเดียวคือสอง สำหรับสองนะครับผม สองหก สองเก้านะครับผม สองหนึ่งแล้วก็สองสี่ สำหรับแปด แปดหก แปดสี่ แล้วก็แปดหนึ่ง สำหรับสามนะครับผม สามหก สามเก้า สามแปด สามสี่ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมีสองห้า แปดห้าแล้วก็สามเจ็ดชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ลสองสอง แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมเจ็ดหนึ่งห้า ห้าสามสี่ แล้วก็สองแปดสามนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มตามนี้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แอดไลน์มาได้นะครับผมแล้วก็มีขีดเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ